ยังได้มิได้เฒ่าเราจากไปในวันนี้ จากในทิวายังกลับมาในราตรี คุณแม่จากไปในวันนี้ ไปแล้วคงไปรับไม่กลับมา สุดแสนหวาดหวิวเหงาละหอน ทุกคนตั้งใจคอย ทางที่แม่มา โอ้อนิจจา เป็นไปว่าง ว่างจริงๆ อาตมาขอเจริญพร ท่านนายกสมชาย ขาวสะอาด ตลอดทั้งท่านรองนายก ตลอดทั้งท่านอาจารย์สันติกองกัน ท่านอาจารย์อำพร ท่านอาจารย์นวพร หรือครูบาอาจารย์แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นอาตมาเองขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่คณะออกตนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มาให้ความสงเคราะห์อนุเคราะห์ ได้มาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม มอบถวายจตุปัจจัย ในวาระสุดท้าย โดยเฉพาะในมื้อนี้ เราท่านทั้งหลายก็ล้วนแต่เป็นผู้มีจิตเป็นบุญ มีใจเป็นกุศล ต่างก็เบิกบาน อาตมาก็จะบ่เว้ายาวดอกเนาะ เพราะว่าดังที่อาตมาได้เกริ่นไปว่าคุณแม่จากไปเทื่อใดบ่ห่าง พอมื้อนี้เว้าภาษาเฮา จากในกลางคืนยังกลับมาในราตรี แต่เพิ่นจากไปในมื้อนี้ไปแล้ว ก็คงหาหลับบ่กลับมา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราท่านทั้งหลาย ก็จะเหลือไว้แต่ความทรงจำ ว่าครั้งหนึ่งเฮาท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้เป็นลูก ผู้เป็นหลานก็ดี เคยได้รับความอบรมปฏิรม แม่เป็นผู้สั่งสอนให้ลูกทำดีทุกๆ คน และวินาทีนี้เป็นต้นไป สิ่งเหล่านั้น ก็จะบ่มีอีกแล้ว สิ่งเหล่านั้น ก็จะบ่เห็นอีกแล้ว จนชั่วนิจนิรันดร์กาล อย่างถาวร เพราะฉะนั้นอันนี้ละแม่ใหญ่พ่อใหญ่ ตลอดทั้งคณะออกตนญาติโยมทุกคน ความตาย โบราณว่าจังใด ความตายนี่แขวนคอคู่บาดย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง ความตายนี่แขวนคอคู่บาดย่าง ไผก็แขวนอ่อนซ้อนเสมอดามดังเงา เพราะฉะนั้นอันนี้ละ เฮาท่านทั้งหลาย ที่มีชีวิต ที่เห็นความจริง ที่เห็นสัจธรรม ที่มันเกิดขึ้นทุกปี ทุกปีหรือทุกเดือนก็เป็นได้ โดยเฉพาะสัจธรรมคืออิหยัง คือความตาย ความพลัดพราก จากสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งสิ้น บ่ว่าลูก บ่ว่าหลาน บ่ว่าไร่นาสาโท เพื่อนบ้านร่วมกัน ก็จากกันไปโดยบ่หวนกลับมา เพราะฉะนั้นอันนี้ละ ให้เฮาตั้งอกตั้งใจ ประกอบคุณงามความดี เพื่อจะได้เป็นเสบียงอาหาร นำไปสู่สัมปรายภพที่เราจะไป ทุกคนจะต้องไป ทุกคนจะต้อง ก่อนที่ไปจะต้องหาทุนไว้ซะก่อน คือกันกับโบราณเพิ่นว่า ก่อนสิขึ้นโคกกว้าง ให้หาฮ่มกั้งหัว ก่อนสิไปทางไกล ข้าวไถ่ถงให้เตรียมพร้อม ตัดเอาบั้งคันทิมบั้งใหญ่ เอาใส่น้ำเต็มแล้วจั่งค่อยไป เพราะฉะนั้นอันนี้หมู่เฮาทั้งหลาย ก็ได้พยายามสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล เว้นอบายภูมิทั้งสี่ด้วยการรักษาศีลห้า แต่ในขณะเดียวกันทุกคนเฮาก็จะต้องรับประทานอาหาร ซึ่งอาหารนั้นล้วนแต่เป็นสัตว์ แล้วก็ผลไม้ ใบไม้ต่างๆ แต่ในเมื่อเฮารับประทานไปแล้ว เมื่อวันศีลวันพระ หรือเฮามีโอกาส ก็ให้แผ่เมตตาไปให้เขา ผู้ที่เฮาเอามาต่อยอดชีวิตของเฮา ถ้าเฮาบ่อาศัยสิ่งเหล่านั้น เฮาก็อยู่ได้บ่นาน เพราะฉะนั้นจึงขอฝากกับคณะออกตนญาติโยมทุกท่านทุกคน อย่าลืมแผ่เมตตาให้เขา แผ่เมตตาให้เขาส่งความ ดีให้เขาไป เฮาสิได้ ถึงเขาจะรับหรือบ่รับก็ตามแต่เฮาให้ด้วยความยินดีเฮาให้ด้วยความศรัทธา เฮาให้ด้วยความระลึกถึงบุญคุณต่างๆที่เฮาได้นำ เลือดเนื้อ สัตว์เหล่านั้น เข้ามาสู่ในร่างกายต่อชีวิตของเฮาไป เพราะฉะนั้นอันนี้ล่ะ ทุกคนก็จะต้องเป็นแบบเดียวกันกับคุณยายผู้ที่เรียกว่าสัจธรรมมันเกิดขึ้น ให้พิจารณา แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แสดงพระธรรมเทศนาต่างๆนั้น พระองค์ ทรงเอาธาตุสี่ขันธ์ห้า มาอธิบาย หรือว่าในสภาวะร่างกายของคนเฮาที่มา เทศนาให้ญาติโยมได้เข้าใจ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็น สังขารา เป็นสังขาร แปรสภาพที่เป็นไปในต่างๆกัน ทุกสิ่งอย่างนั้น เป็นไปด้วยความบ่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะฉะนั้นเป็นจังใดก็ตามขอให้คณะออกตนญาติโยมเฮา จงระลึกเสมอว่า สักวันหนึ่ง เฮาก็จะต้องเป็นเช่นเดียวกันกับคุณยายผู้ที่นอนอยู่ แม้แต่อาตมาเว้าธรรมะอยู่ปัจจุบันก็คือกัน จะต้องเป็นเช่นเดียวกัน ตามเวลาตามวาระ แต่ก่อนเฮาที่จะไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้า เฮาได้ทำอีหยังไว้ในบ่เคยสร้างบุญสร้างกุศลอยู่บ่ หรือเฮาสร้างมากน้อยปานใด แต่พยายามให้สร้างอย่าสุไปเผลอ บ่แม่นว่าแต่ยามมันจะมาเฮ็ดจังซี่บ่แม่นเด้อ เฮาอยู่บ้านตื่นเช้ามาก็ทำบุญตักบาตรหยาดน้ำกรวดน้ำให้ ผู้เป็นวัยชนไป ทำไป ทำไปแต่ละเล็กแต่ละน้อยไป คือกันกับเมล็ดผล ที่มันตกลงมาจากฟ้า ถ้าเฮาเอาถ้วยไปโตงไว้โดยบ่งุ้มถ้วย นั่นสักวันหนึ่ง น้ำมันก็จะเต็มแก้วหรือว่าเต็มถ้วยนั่นขึ้นมา คันเฮาไปงุ้มไว้ มันสิตกส่ำใดก็บ่ค้าง มันสิตกส่ำใดก็บ่มี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเราจะต้องทำบุญกันประจำ ทำบุญกันประจำ บ่น้อยก็มาก บ่มากก็น้อยก็แล้วแต่ อย่างเช่นบ้านเฮานี่ก็ฮู้ดีในการทำบุญทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ต้องอธิบายมากเนาะ ก็ขอให้พากันทำสม่ำเสมอไปคือกับอาตมาเว้านั่นแหละ เฮาเตรียมแล้วบ่ เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมแดนสมบัติเตรียมแล้วบ่ เฮาก็จะต้องเตรียมกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เนาะ หวังว่าคณะออกตนญาติโยมจะคงจะนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์เกิดผลทั้งตัวเองและผู้อื่น ท้ายที่สุดนี้อาตมาก็ขอภาวนาให้คุณยายของเฮา จงได้รับแต่ความสุขความเจริญ โดยเฉพาะดวงจิตดวงวิญญาณของคุณยายของเฮา ของคุณแม่ของเฮานั้น จะสถิตสถาพรอยู่ภพใดก็ตาม ภูมิใดก็ตาม โปรดได้มารับทราบว่าขณะนี้มีลูกหลานญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ โดยการนำของท่านนายก ท่าน ผอ. รองนายก หรือเฒ่าแก่บ้านเฒ่าแก่เมือง นำโดยผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาเอง และตลอดทั้งบ้านอื่น ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายสวดพระอภิธรรมเนาะ อันเป็นธรรมอันยิ่งกว่าธรรมทั้งหลาย ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณของคุณแม่ทราบด้วยวิธีจิตใดก็ตาม โปรดได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ทักษิณานุปทานในครั้งนี้ ถ้าท่านตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีความสุขแล้ว ก็ขอจงมีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป จนชั่วนิจนิรันดร์กาล อีกประการต่อมาก็ขออาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาล อภิบาลคณะออกตนญาติโยม ทุกท่านทุกคน จะมาเป็นเจ้าภาพก็ดี บ่ได้เป็นเจ้าภาพอภิธรรมก็ดี ขอให้ท่านจงได้รับแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒน์มงคล อิทธวิบูลย์ มนูญญาผล ถึงแม้ว่าพวกท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าความปรารถนานั้นเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยคุณธรรม ศีลธรรม จรรยาที่ดี ก็ขอให้ความปรารถนาของคณะออกตนญาติโยม ตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ที่ได้มาร่วมในงานนำกันนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จมโนหวังดังตั้งใจ ถ้าปรารถนาเอาเงิน ก็ขอให้ได้เงิน ปรารถนาเอาทอง ก็ขอให้ได้ทอง ปรารถนาเอาเข้าของวัตถุสมบัติ มีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ และบริวารสมบัติ ก็จงได้ในทุกที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ จงทุกท่านทุกอาจทุกตนทุกคนเทอญ